ได้อิสระเพื่อสู้ต่อแต่ต้องอยู่แบบไร้แม่ ชีวิตล่าสุดพิ้งกี้ สาวิกาออกจากป่าหลังลาไปปฏิบัติธรรม อวดผลงานใหม่ยังมีคนให้โอกาส หลังมีคำสั่งให้อนุญาตปล่อยตัวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช นักแสดงสาวชื่อดัง โดยตีราคาประกัน 5 ล้านบาทพร้อมกำหนดเงื่อนไข ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร หากเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ให้แจ้งภายใน 7 วัน และให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือน จนกว่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลง และให้แจ้งตม.ทราบด้วย แต่ในส่วนของแม่พิงกี้ไม่อนุญาตให้ประกันตัว อัยการหนุ่มให้สัมภาษณ์กับคมชัดลึกออนไลน์คาดว่า ถึงสาเหตุที่ไม่ให้ประกันตัวแม่พิงกี้ ว่าโดยหลักการทั่วไปแล้วผู้ต้องหาที่คุมไว้จะไม่สามารถไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานได้แล้ว ซึ่งบางคนก็สงสัยว่าทำไมศาลไม่ให้ประกัน แต่พออัยการยื่นฟ้องแล้วถึงให้ประกันทั้งนี้เบื้องต้นกระบวนการที่จะเอาไปขังข้อแรกต้องมั่นใจว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานหรือไม่ใช้อิทธิพลไม่ข่มขู่พยานหรือไม่ไปกระทำการใดๆที่เกี่ยวข้องกับพยานหลักฐานให้มันบิดเบือนจากความจริง อัยการหนุ่มระบุว่าเจตนารมณ์ของศาลหลักฐานทุกอย่างต้องเป็นไปตามความจริงกระบวนการตรงนี้ถ้ามีพฤติกรรมที่น่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานศาลก็จะไม่ให้ประกันตัวแต่หลายคนอาจไม่เข้าใจโดยไปตีราคาค่าประกันที่เพิ่มสูงขึ้นศาลจึงพิจารณาให้ประกันแต่ข้อเท็จจริงศาลไม่ได้มองที่จำนวนเงินแต่มองว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เมื่อคุณออกไปแล้วจะไม่ไปทำให้พยานหลักฐานเสียหายสำหรับพิงกี้สาวิกาที่มีข่าวลือสะพัดว่าพิงกี้เตรียมหวนคืนวงการบันเทิงและเตรียมออกอีเวนต์แรกที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 4 มกราคมนี้หลังจากเพิ่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 30 พฤศจิกาที่ผ่านมาในวงเงินประกัน 5 ล้านบาทตามที่ได้รายงานข่าวไปปรากฏว่าล่าสุดเพจพิงกี้สาวิกาไชยเดชได้รีบออกมาชี้แจงข่าวลือที่เกิดขึ้นโดยโพสต์ว่าแอดมินฝากแจ้งมายังลูกเพจทุกท่านพี่พิงค์ยังไม่มีออกงานใดๆนะคะพร้อมกับได้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านข่าวมากๆในช่วงนี้นะคะทุกคนดูแลสุขภาพนะคะขณะที่ข่าวสดออนไลน์ก็ได้รับการเปิดเผยจากคนใกล้ชิดที่ดูแลพิงกี้อยู่ในตอนนี้บอกว่าตอนนี้พิงกี้ไม่ได้ไปถือศีลปฏิบัติธรรมแต่ไปละหมาดที่มัสยิดและพิงกี้ยังใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพส่วนการรับงานที่มีข่าวว่าจะไปออกอีเวนต์ตอนนี้ยังไม่รับงานขออยู่นิ่งๆก่อนเรียกว่าชีวิตของเธอตอนนี้โดยที่ปราศจากแก้วตาดวงใจของเธออย่างคุณแม่อาจจะทำให้เธอไขว้เขวไปบ้างจนอาจจะต้องพักทุกอย่างให้ดีขึ้นเสียก่อนและตอนนี้เองหากใครติดตามความเคลื่อนไหวของนางเอกสาวจะเห็นว่าเธอนั้นยังคงอัปเดตผลงานที่เธอนั้นได้รับแสดงไว้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแถมยังมีการโพสต์ภาพและมีการเคลื่อนไหวบนโซเชียลตลอดเวลาเช่นเดิมเอาเป็นว่าต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ